เอาละครับกับพวกผม Jordyy Motherfucker นะครับ แล้ววันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับเกม Piratopia หรือเปล่านะแล้วจากว่า Piratopia เราว่ามันคือเกมโจรสลัดยังไงล่ะนะครับ รูปแบบของเกมก็คือให้เราเนี่ยขับเรือแล้วก็ต่อสู้กันนั่นเองนะครับ แล้วก็เกมนี้เป็นเกมฟรีใน Steam นะก็เห็นแล้วมันน่าเล่นก็เลยว่าเฮ้ยจะมาเล่นละกันนะโอเคเดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยดีกว่านะ อย่าพูดพร่ำทำเพลง let's go เอาละตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในตัวเกมแล้วนะครับนะ อันนี้มันคือมันได้เวลาต่อสู้หรือยังเนี่ยฮะหรือว่ามันยังเป็นแค่เพียง ห้องล็อบบี้หรือเปล่านะครับ ดูมันเหมือนมันจะฆ่ากันเลยว่ะไอ้ที่นี่เรือเรายังจิ๋วหลิวอยู่เลยนะ เฮ้ย กูจะไหวเหรอวะเนี่ยเป้าหมายคือเราอยากทำให้เรือเราใหญ่ขึ้นนะทำไงอะ คือเราต้องฆ่าพวกนี้เหรอ อ๋อนี่ไงเราออกมานอกเขตแล้วว่ะคุณผู้ชมเอาละ เราก็สู้กับมันเลยดิ ทนไปดิสัตว์มาเดมาเด อ๋อมันให้เราไม่ได้ต่อสู้กับเรืออย่างนั้นหรือให้เราต่อสู้กับพวกนี้เหรอ เฮ้ยข้างนอกมันเขตนอกรีดนี่หว่าเฮ้ยกูฆ่า ไอ้เหี้ยนี่ดีกว่าเฮ้ย Kraken มี Kraken ด้วยเอาดิกูฆ่าไอ้เหี้ยนี่กูฆ่าไม่ได้โดนกูบอกแล้วขี่เรือหนีเหรอแตก โอเคมันอ๋อมันคือเขตนอกรีดครับด้านนอกนี้เราสามารถทำสงครามกันได้หมดเลยนะ เฮ้ยทิศ เอ็งน่าจะเป็นพวกกับเราดีนะโอเคอันนั้นมันไปแล้วครับ อ๋อถ้าในเขตสีเขียวนี่คือพื้นที่เรียกว่า ปลอดสารพิษนะครับเราต้องฟาร์มครับคุณผู้ชมอย่างแรกคือเราต้องฟาร์มครับเอ้ยเอาไอ้ที่นี่มันมีลิ้นมา เล่นลิ้นหนอมเล่นลิ้นหนอแตกจะมาทำเรื่องเบ๋ๆนะอยู่นะใจเย็นๆนะไม่ได้บอกไม่เป็นแต่บอกว่าเดี๋ยวก่อนโอเค เรือเล็กไม่ควรออกจากฝั่งนะครับอย่างที่เพลงบอดี้สแลมมันเคยแพร่มไว้นะ แต่ว่าเรือเล็กไอสัตว์คุณอยู่เฉยๆเฮียไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นนะ <laughs> ไปไอเฮียตู่ เองจะต้องเฉิดฉายป่ะไหนๆก็ไม่ได้ซื้อเรือดำน้ำแล้วนะ แล้วก็มาซื้อเรือเล็กๆพวกนี้แล้วกันขอยิงหน่อยดิขอยิงหน่อยตุ้ม โอเคทุกอย่างก็ดูเป็นมิตรดีนะครับ หรือว่าเราต้องยิงป้อมไปเรื่อยๆวะ เรื่องยิงป้อมผมก็ชอบนะผมไม่ค่อยชอบเลยไอ้ป้อม แก่แล้วก็ยังโง่อยู่นั่นไอ้เหี้ยนั่งอยู่นั่นไอ้สัตว์ไอ้นี่มันวิ่งตามแสดงว่าไอ้ที่นี่เป็นมิตรนะเนี่ย ไอ้นี่ไม่เป็นมิตรนะเนี่ยไอ้นี่ทำตัวเป็นคนไทยไม่มีประโยชน์นะเนี่ย ไอ้นี่ทำตัวเป็นคน ไม่รักดีไง มึงรู้จักไม่รักดีป่ะไอ้สัตว์ไปละพวกที่นี่ไม่ค่อยน่าไว้ใจวะ เรือกูจะใหญ่ขึ้นยังไงวะมึงมาเนี่ยเมื่อกี้มึงวิ่งตามหัวมันเห็นเรายิงปืน <laughs> มันเห็นเรายิงปืนใส่มันก็วิ่งใส่กูเลย อะไรโอเค กูให้หยอกเล่นนิดเดียวเองไอ้ที่เอาจริงเอาจังไปได้ เรือผมดูใหญ่ขึ้นแล้วครับคุณผู้ชมเอา หรือว่าเรามาอัปเกรดเรือตรงนี้เหรอ ก็ได้เดี๋ยวครับโอเคเราเรือเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วครับมา เราเจอที่อัปเกรดเรือแล้วก็คือตรงนี้นี่เอง ยามลมโชยมา ไม่ ไปเรื่อยๆโอเค พอเรือเริ่มใหญ่ก็กูก็ใจเป้งไปหน่อยละเรือเริ่มใหญ่ก็ใจเริ่มห้าวไง เดี๋ยวเราไปทำลายเมืองเพื่อเอาเงินนะครับแล้วก็เอาเงินไปอัปเกรดเรือ แล้วเราก็จะเอาเรือให้มันใหญ่ขึ้นให้ได้นะ เพราะว่าเรือใหญ่ๆนะมันน่าจะเก่งไงพอเรือใหญ่แล้วเราก็จะไปห้าวเราก็จะทำตัวเป็นเด็กเป้งอย่างประยุทธ์อะทำตัวห้าวไงพอมีอำนาจก็ทำตัวห้าวไอ้สัตว์จะแดกข้าวตีนหรือแดกข้าวเจ้าแค่นั้นแหละ พูดถึงใครเนี่ย พูดถึงใครครับน้อง ตอนนี้กูก็เป็นแค่ Going Merry แหละเมื่อไหร่กูเป็น Thousand Sunny เมื่อไหร่นะไอ้สัตว์ พวกมึงแค่นั้นนะพวกมึงก็คือแค่แบบปลายเล็บกูอะก็มาดิก็มาดิฮุกฮุกโอ้โหมันลุมมันลุมมันลุมกูว่าไม่ใช่ละเฮ้ยกูแตกกูแตกกูแตก เฮ้ยเรือกูยังไม่ใหญ่เลยอย่าเพิ่งให้กูได้เล่นน้อยให้กูได้เฉิดฉายให้กูได้เฉิดฉายมั่งไอ้สองให้กูได้เล่น โอเค ไม่เท่าไหร่นี่หว่าไอ้เหี้ยก็แตกตื่นไปงั้นแหละ ฮัลโหลแมนเหรอแสดงว่าไอ้หมอนี่เป็นคนไทยนี่หว่าขอโทษนะวัยรุ่นไทย <laughs> วัยรุ่นไทยเหรอ วัยรุ่นไทยจะไปไหน มาแล้ว เห็นชื่อกูมึงก็น่าจะรู้ว่ากูก็คงไทย คงไทยหรือเปล่าคงไทยแน่นอน ยาฮู จ้างหนีไปนะ คงไทยเฮียมาพูดไม่ช้าไอ้สาไอ้ที่มันขับหนีเร็วกว่าผมได้ไงอะ คงไทยหรือเปล่าคงจริงหรือเปล่า ฮัลโหลแมนเหรอมาดิก็มาดิกูจะฆ่ามึงคนเนี้ย <laughs> ไปดีกว่านะผมไม่อยากฆ่าเขา คนไทยก็ต้องรักกันนะถ้าคนไทยหันมาฆ่ากันเองแล้วจะท้องเพลงชาติไทยให้ใครที่เยอรมันอะไรอะ <laughs> ไอ้เหี้ยไปอยู่ทำควยแล้วก็ไม่รู้ไอ้สัตว์ฟาร์มแบบเงียบๆแล้วเอาไปอัปเกรดทีเดียวแบบว่าโหดๆเลย คือแบบอัปเกรดอีกทีนึงคือแบบว่ากลายเป็นแบบว่าอาฮิเยโดโดยูเดโว ไอ้เหี้ยนี่มันจะยิงกูมาเด็กสัตว์ทะลึ่งเหรอมันน่าจะมีแบบปืนที่มันยิงรอบทิศเนาะถ้าอัปเกรดได้ใหญ่ขึ้นอะไรแบบนี้นะเฮ้ยแล้วทำไมมาพ่นไฟที่อะไรเนี่ย เอาละตอนนี้เราก็เรียกว่าเรือเราค่อนข้างจะใหญ่โตโมโหลานแล้วนะครับ เราก็กลายเป็น Thousand Sunny เรียบร้อยแล้วนะ เลเวล10แล้วไงเรือก็เริ่มมีบารมีตอนนี้เราอยากจะลองฆ่าคนบ้างดีกว่า แต่ก่อนจะฆ่าคนขอฆ่าพวกเรือพวกนี้ก่อนแล้วกันมันเกะกะขวางหูขวางตาว่ามันได้ตังค์ด้วยไง ก็เป็นไล่ฆ่าหน่อยแล้วกันเรือเราใหญ่ไงทำอะไรก็ได้เก๋าหน่อยพอเรือเริ่มใหญ่ก็เริ่มเก๋าไง แต่ว่าโดนเยอะๆก็แตกนะเอาจริงอะมาเด มาเดจุก จุกเฮ้ยไม่โดนเลยวะ ยิงไม่โดนเลยวะยิงไม่โดนเลยต้องไปหัดยิงใหม่เฮ้ย กูจะแตกอะเนี่ยเดี๋ยวก่อน เฮ้ย เรือกูใหญ่กว่ามึงเยอะเลยนะเว้ย ปลาเนี่ยเขาเรียกอย่างเงี้ยปลาใหญ่กินปลาเล็กเหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเข้าฝั่งก่อนเข้าฝั่งก่อนครับ จะตาย ไม่มีพวกเรือแบบว่าให้ผมฆ่าเลยมีแต่พวกแบบว่า ไอ้นี่ไงมาดิมา เอาอะเป้าหมายคือหมายเลขนี้ครับไอหมอนี่มันจะต้องโดนผมในไม่ช้าแน่นอนผมบอกเลยนะครับ แล้วผมก็จะปักหอกวิ่งตามนี่เขาเรียกว่า ล่อซื้อมาดิไอ้นม หนีไปไหนนม มันรู้ตัวแล้วว่ามันจะโดนสังหารโหด กาโหลกเกิน มองเห็นมึงเห็นกูในสายตาปะเนี่ยไอ้สัตว์เด้นี่แหละคือจังหวะชุลมุนที่เราจะทำ damage ใส่มันมาเด้ ขอฆ่าไอ้ตัวนี้แหละมึงคือศัตรูตัวสุดท้ายที่กูจะเล่นเกมนี้นะไอ้สัตว์ มาเน่เออมันจุกว่ะ มันหนีเหรอเฮ้ย อะไรโหมันป๊อตว่ะ ป๊อตเหรอโอ้กระจอกเกินไอ้ทีส เป้าหมายเจอแล้วตีดิงไอบานาน่าครับ ไอบานาน่าวันนี้เลยจะไปไหน อ้าวจนมุมอย่างเงี้ยแตกเลยครับจนมุมก็ตายนี่ จนมุมก็ตายนี่ เฮ้ย ยิงไม่ได้โอ้โหยิงไม่ได้ครับ <laughs> ยิงไม่ได้ทำ damage ใส่ไม่ได้ครับ โอ้ผมนึกว่าผมทำ damage ใส่มันได้เนี่ย โอ้ไม่สนุกเลย ว่า มาเดสัตว์มาเดมาเด มาเดน้องกูใส่อาวุธที่มีอะไรโอ้โหดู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 โอ้โหแตก โอ้โหเอ้ยฆ่าคนไม่ได้เออมันต้องเปิดโหมด PVP ด้วยกันเหรอมันถึงจะสามารถทำมันสามารถจะฆ่ากันได้นะครับโอ้งี้ก็ไม่สนุกอะดิเสียเวลาเลยโหนึกว่าความสนุกจะมาซะแล้วนะครับก็โอ้พอแค่นี้แล้วกันสำหรับเกมนี้ก็ถ้าชอบก็ลองไปเล่นนะครับใน Steam นะเกมฟรีได้เลยนะครับผมไม่ชอบนะ ก็เล่นมาสักพักแล้วก็รู้สึกว่าไม่ชอบนะครับ <laughs> มันไม่สนุกอ่ะมันฆ่าใครไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ยังกากอยู่ด้วยนะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ
Play now, ready for the show. I'm about to take down, you already know. Get the fuck out of my face now, yeah, you gotta go. Man, I'm on the chase now, leave me on my own. I got a chance to break.